วันพีชทอล์กแม่ทัพคณะปฏิวัติปะทะสองพลเรือเอก เกิดอะไรขึ้นกับซาโบ้ที่แมรี่จัว ข่าวการตายและการลอบสังหารคือใคร คลิปนี้มีเนื้อหาบางส่วนสปอยไปจนถึงจบศึกการต่อสู้ภาควาโนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิด และสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นซีรีส์ วันพีช Talk ซึ่งจะเป็นซีรีส์ที่เราจะมาคุยกันสบายๆเกี่ยวกับเรื่องราวใน วันพีช กัน มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับ ก็อย่าได้ถือสา ถือซะว่ามาแลกเปลี่ยนมุมมองแบบคนอ่านแฟนการ์ตูนเหมือนกัน และสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ผมก็อยากจะมาชวนเพื่อนๆคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแมรี่จัวในช่วงงานประชุมริเวลี่งานประชุมโลก ซึ่งเป็นเหตุการณ์ของคณะปฏิวัติที่กำลังจะก่อการอะไรบางอย่าง และข่าวที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นทั้งข่าวการตายข่าวการลอบสังหารทั้งหมดเกี่ยวข้องยังไงกับซาโบรวมถึงการต่อสู้ระหว่างแม่ทัพคณะปฏิวัติปะทะสองพลเรือเอกต่อสู้จะออกมาในรูปแบบไหน คณะปฏิวัติสู้ไม่ได้เลยจนเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อย่างนั้นจริงๆหรือเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมาไล่เรียงเหตุการณ์กันก่อนว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างตามเนื้อเรื่องในช่วงก่อนที่งานประชุมเรเวลลี่จะเริ่มขึ้นกลุ่มคณะปฏิวัติได้แอบลักลอบเข้ามาอยู่ในแมรี่จัวแล้ว แล้วก็มารวมตัวกันโดยซุ่มอยู่ที่ใต้ดิน ซึ่งในช่วงเวลานี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่พวกเขาเฝ้ามองคุมะอยู่ โดยพวกเขานะครับก็มีการพูดคุยกันในแผนการครั้งนี้ว่า ถ้าเกิดพวกเขาทำอะไรผิดพลาดไป พวกเขาเนี่ยมีสิทธิ์โดนจับแน่ๆ เพราะว่าที่แมรี่จัวนี้นะครับเต็มไปด้วยกองกำลังของทหารเรือ แต่ว่าซาโบ้ก็ยังยืนกรานที่จะดำเนินแผนต่อไป เพราะว่าทางเลือกในแผนการครั้งนี้ก็คือ ถ้าไม่สำเร็จก็คือตายเท่านั้นและในขณะที่งานประชุมกำลังจะเริ่มขึ้น ห้าผู้เฒ่าก็ทำการเข้าพบท่านอิมเพื่อขอคำปรึกษา ว่าจะทำการลบแสงสว่างอันไหนทิ้งไป และรูปที่อยู่ในมือท่านอิมก่อนหน้านั้น ก็คือวีวีองค์หญิงจากอาณาจักรอาราบัสตา แล้วงานประชุมริเวอรี่ก็เริ่มขึ้น พวกราชาจากอาณาจักรต่างๆ ก็เริ่มทำการพูดคุยกัน และในงานประชุมวันที่สี่ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น เหล่าแม่ทัพของคณะปฏิวัติทำการบุกชิงตัวคุมะ พรรคพวกของเขาและในเหตุการณ์นี้ก็เกิดการปะทะกันขึ้น ระหว่างเหล่าแม่ทัพคณะปฏิวัติ กับสองพลเรือเอก ฟูจิโทระและเรียวคุกิว และเหตุการณ์การปะทะกันครั้งนี้ก็มีการลงข่าวด้วย โดยอยู่ในหนังสือพิมพ์ฉบับที่หนวดดำอ่านในตอนที่โมเรียมาหาเขาเพื่อตามหาตัวอับซาลอมที่หายตัวไป และเมื่องานประชุมโลกจบลง เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมากมาย อาณาจักรที่รีบเดินทางกลับก่อนก็คืออาณาจักรริวกูของราชาเนปจูนโดยมีผู้คุ้มกันก็คือกาฟปู่ของลูฟี่ ส่วนทางด้านราชาจากอาณาจักรอื่นๆ บางส่วนก็ยังคงพักอยู่ที่แมรี่จัว บางส่วนก็กำลังทยอยเดินทางกลับ และในทันทีที่เรือของอาณาจักรริวกูออกเดินทาง ก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นกับอาณาจักรอาราบาสตา ซึ่งทหารเรือก็กำลังทุ่มเทสุดกำลังเพื่อแก้ไขสถานการณ์ หลังจากนั้น สองถึงสาม วัน แต่ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ หลังงานประชุมโลก มอร์แกนก็ได้รับรายงานหัวข้อข่าว ที่ตัวเขาจะนำมาลงเป็นไฮไลท์ ทั้งข่าวการตาย ผลการประชุมโลก และข่าวการลอบสังหารที่น่าสนใจ รวมทั้งความต้องการของรัฐบาลโลก ที่ต้องการจะปกปิด บิดเบือน หนึ่งในสามข่าวนี้ หลังงานประชุมโลกหนึ่งสัปดาห์ ราชาเนปจูนและองค์หญิงชิราโฮชิ เดินทางกลับถึงเกาะเงือกโดยสวัสดิภาพ และในตอนนี้นะครับ กราฟก็ได้เล่าให้พวกเขาฟังว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างในระหว่างที่พวกเขากำลังเดินทางมา แล้วเมื่อหนังสือพิมพ์ได้ออกสู่สายตาสาธารณชน ข่าวที่มีได้แก่ข่าวผลงานประชุมโลก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างงานประชุม และข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งที่น่าจะเกี่ยวข้องกับซาโบ ซึ่งปฏิกิริยาของผู้คนที่เห็นข่าวของซาโบ ทุกคนดูตื่นตะลึง ตกใจเสียใจ และไม่อยากเชื่อในสายตาตัวเอง คณะปฏิวัติถึงกับละส่ำละสาย ต้องการที่จะตรวจสอบว่าข่าวนี้เป็นจริงหรือไม่ พยายามจะติดต่อเหล่าผู้บริหารที่ไปด้วยกันกับซาโบ แต่ก็ไม่สามารถที่จะติดต่อใครได้เลย มากิโนะที่เห็นข่าวของซาโบ ถึงกับเสียใจจนปิดร้านไปหนึ่งวัน ดาดันที่เป็นคนเลี้ยงซาโบมาตั้งแต่เด็ก พอเห็นข่าวก็ร้องไห้เสียใจ เพราะทั้งหมดนั่นนะครับ ก็เพิ่งรู้ข่าวว่าซาโบยังไม่ตาย แต่ก็กลับมาเกิดเหตุการณ์ในข่าวขึ้นมา สเตลี่น้องชายของซาโบที่อ่านข่าวแล้วก็ตกใจ ว่าแมรี่จัวที่เขาเพิ่งไปมาก็มีซาโบอยู่ด้วย ทางด้านหนวดดำที่เห็นข่าว ก็ตัดสินใจที่จะบุกไปหาทหารเรือเพื่อชิงอะไรบางอย่าง แล้วจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผมไล่เลียงให้เพื่อนๆฟัง มันมีข้อสังเกตหนึ่งที่น่าสนใจ นั่นก็คือการต่อสู้ระหว่างแม่ทัพคณะปฏิวัติ และสองพลเรือเอกที่เกิดขึ้นในวันที่สี่ของงานประชุมริเวอรี่ ซึ่งมีรายงานอยู่ในข่าวหนังสือพิมพ์ฉบับที่หนวดดำอ่าน ถ้าเราลองมาสังเกตกันดูดีๆ เราจะพบว่าข่าวที่มีการปะทะกันของคณะปฏิวัติ และสองพลเรือเอก กับข่าวของซาโบที่ผู้คนอ่านแล้วก็ตกใจเนี่ยครับ มันเป็นคนละฉบับกัน ฉบับนั้นเป็นฉบับที่ถูกรายงานหลังจากงานประชุมริเวอรี่จบลง แล้วทำไมล่ะครับ ถึงมีรายงานข่าวเกี่ยวกับคณะปฏิวัติด้วยกันทั้งหมดสองฉบับ ประเด็นที่เป็นไปได้ก็คือ หนึ่ง การต่อสู้ระหว่างคณะปฏิวัติกับสองพลเรือเอก กินเวลายืดเยื้อหลายวัน แล้วผลการต่อสู้ค่อยมาปรากฏในช่วงวันท้ายๆของงานประชุมริเวอรี่ สอง คณะปฏิวัติมีการก่อการทั้งหมดสองครั้ง นั่นก็คือช่วงเวลาวันที่สี่ และอีกครั้งหนึ่งก็คือช่วงจบงานประชุม และการที่ข่าวของซาโบถูกสรุปรายงานพร้อมๆกับข่าวผลการประชุม ทำให้เราพอจะสรุปได้เลยนะครับ ว่าข่าวของซาโบ ที่ถูกลงเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่งานประชุมจบลง ไม่ใช่ช่วงเวลาของวันที่สี่ที่เกิดการปะทะกันขึ้น ซึ่งช่วงเวลาตรงนี้สอดคล้องกับที่มอร์แกนได้รับ ทั้งผลการประชุม ข่าวการตายและข่าวการลอบสังหาร แล้วก็ลงตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ และคำถามที่น่าสนใจก็คือ การประชุมริเวลลี่นี้มีด้วยกันทั้งหมดกี่วัน ซึ่งผมเนี่ยก็พยายามที่จะค้นหาข้อมูล ว่ามีทั้งหมดกี่วัน ก็หาไม่เจอนะครับ ถ้าใครทราบก็บอกได้ แต่จากการคาดการณ์ผมคิดว่างานประชุมนี้น่าจะมีทั้งหมดประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน แต่ที่แน่ๆ วันสุดท้ายไม่ใช่วันที่สี่แน่ๆ เพราะว่าถ้าเป็นวันที่สี่จริง หนังสือพิมพ์ฉบับที่หนวดดำอ่าน น่าจะต้องรายงานว่าในวันสุดท้ายของการประชุมริเวอรี่ เกิดการปะทะกันขึ้น ระหว่างผู้บริหารคณะปฏิวัติกับสองพลเรือเอก แล้วถ้าเราลองมาพิจารณาจากหลายๆองค์ประกอบรวมกัน รูปการของเหตุการณ์ทั้งหมดน่าจะเป็นประมาณนี้ อันนี้ผมวิเคราะห์เองนะครับ คณะปฏิวัติที่กำลังจะเปิดศึกกับเผ่ามังกรฟ้าอย่างเต็มตัว วางแผนที่จะก่อการบางอย่างที่แมรี่จัว ดูได้จากกระเป๋าใบใหญ่ที่พวกเขาเตรียมอุปกรณ์มา และอีกเป้าหมายหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการชิงตัวคุมะ หนึ่งในสมาชิกคนสำคัญ กลับไปเพื่อเป็นกำลังก่อนศึกใหญ่ที่กำลังจะมาถึง ซึ่งแผนการของคณะปฏิวัติ ผมสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นการมาวางระเบิด ในจุดสำคัญบางจุด ที่แมรี่จัวเพื่อเป็นสัญลักษณ์บางอย่าง และการที่คณะปฏิวัติสามารถขึ้นมายังแมรี่จัว ปฏิบัติภารกิจสำเร็จ แถมยังชิงตัวคูมะไปได้ และทั้งหมดกลับไปได้โดยปลอดภัย และจากรูปการนี้เราก็สามารถมองได้ว่านี่คือการประกาศเปิดศึกกับเผ่ามังกรฟ้าแบบเต็มรูปแบบได้เหมือนกัน ความตั้งใจเดิมของกลุ่มคณะปฏิวัตินี้ น่าจะต้องการแค่มาก่อการ แล้วก็รีบหนีไป ไม่ต้องการที่จะเสียเวลาอยู่ที่แมรี่จัวนาน และโอกาสที่จะลักลอบเข้ามายังแมรี่จัวได้ ก็คือการอาศัยจังหวะการจัดการประชุมเรเวลลี่ ที่มีทุกสี่ปี ทำการแฝงตัวมากับพวกเหล่าองครักษ์จากประเทศต่างๆ แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็คือ คูมาที่พวกเขาคิดว่าจะเข้ามาช่วย กลับไม่ใช่คูมาคนเดิมแล้ว นั่นก็เลยทำให้ตอนที่ไปชิงตัวคูมะ เกิดการต่อสู้กันขึ้น แล้วพวกพลเอกที่ประจำอยู่แมรี่จัว อย่างฟูจิโทระและเรียวคุกิว พอทราบเหตุก็มาทำการหยุดยั้งและเกิดการต่อสู้กันขึ้น แต่ด้วยความชุลมุนต่างๆ คู่ต่อสู้คณะปฏิวัติมีทั้งสองพลเอก แล้วก็เพื่อนเก่าอย่างคูมะ
และกลุ่มแม่ทัพคณะปฏิวัติ
ที่ตอนนี้ก็คงไม่ออมมือในการต่อสู้เลย ทำให้พวกเขา
และกลุ่มแม่ทัพคณะปฏิวัติ
ตัดสินใจยกเลิกแผนการชั่วคราว
แม่ทัพคณะปฏิวัติ
และหนีไปก่อน เท่ากับว่าผลการปะทะกันระหว่างสองพลเอกและ
กลุ่มแม่ทัพคณะปฏิวัติ
แม่ทัพคณะปฏิวัติไม่ได้มีผลแพ้ชนะเกิดขึ้น ต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายกันไป และการต่อสู้ในครั้งนี้น่าจะเป็นการปะทะกันเพียงแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ เพราะว่าต่อให้สองพลเอกนะครับจะเก่งกาจมากมายขนาดไหน แต่การจะจับคณะปฏิวัติที่เตรียมการมาอย่างดี จนสามารถมีผลแพ้ชนะได้ในระยะเวลาอันสั้น น่าจะเป็นไปได้ยากมาก นั่นเป็นเพราะว่าระดับฝีมือในเรื่องวันพีชโดยเฉพาะในพวกระดับสูงๆ ไม่ได้มีความต่างชั้นกันมากจนถึงขนาดสามารถที่จะต่อสู้ตัดสินผลกันได้ในระยะเวลาสั้นๆ การต่อสู้จะต้องยืดเยื้อมากๆถึงจะมีผลการต่อสู้ได้ หรือถ้าจะสามารถจับได้จริง พวกทหารเรือจะต้องเตรียมการมาอย่างดี ถึงจะจับได้เท่านั้น ถ้าเจอก่อกวนแบบไม่ทันตั้งตัว แถมพวกคณะปฏิวัติยังมีแผนการในการหลบหนีอีก ผมคิดว่ายากมากที่จะจับคนเก่งๆอย่างซาโบและผู้บริหารคณะปฏิวัติได้ เว้นแต่ทั้งหมดนั้นยอมให้โดนจับ และถ้าเราลองเทียบเป็นแรงการต่อสู้ทั้งสองพลเรือเอกและผู้บริหารคณะปฏิวัติ ผมคิดว่าทั้งหมดนะครับ ติดอยู่ในอันดับท็อป ยี่สิบ ของเรื่องแน่นอน สมมุติว่าฟูจิโทระและเรียวคุกิวอาจจะมีอันดับการต่อสู้ที่อยู่สูงกว่า แต่ก็ไม่มีทางที่จะเอาชนะง่ายๆแบบเกมขาดแน่นอน เหมือนกับการแข่งขันกีฬาทั่วๆไป ที่การเจอกันของพวกกลุ่มท็อป ยี่สิบ ผลการต่อสู้ออกมาได้ทุกหน้าขึ้นอยู่กับจังหวะเวลา และการวางแผนมาของแต่ละคน และถ้าการต่อสู้ยืดเยื้อกินเวลามากกว่าหนึ่งวัน ความเสียหายจะต้องมีมากมายทั่วบริเวณแมรี่จัวแน่ๆ และงานประชุมริเวลี่ก็คงจะไม่ถูกจัดจนจบ เพราะว่านะครับ ใครจะมีกระจิตกระใจมานั่งประชุม ในขณะที่ข้างนอกเกิดการต่อสู้กันอย่างรุนแรง หลังจากที่เหล่าแม่ทัพคณะปฏิวัติยกเลิกแผนการชั่วคราว หลังจากการปะทะกันกับสองพลเรือเอก พวกเขาคงมีการปรับเปลี่ยนแผนการใหม่ และได้ทำการก่อเหตุการณ์บางอย่างอีกครั้ง ในช่วงเวลาหลังจบงานประชุมริเวลี่ ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ก็เป็นที่มาของข่าวซาโบที่ลงในหนังสือพิมพ์ และถ้าเราดูจากปฏิกิริยาของมอร์แกน ในตอนที่เขาได้รับรายงานข่าว เราจะพบว่าตัวมอร์แกนนะครับ ได้รับรายงานข่าวทั้งหมดพร้อมๆกัน เป็นช่วงเวลาหลังงานประชุมริเวลี่จบลง และน้ำหนักข่าวที่มอร์แกนให้ความสนใจมากที่สุด อันดับหนึ่งก็คือข่าวการตาย อันดับสองก็คือเรื่องผลการประชุมโลก อันดับที่สามก็คือข่าวเรื่องการลอบสังหาร ทั้งสามข่าวนี้เป็นคนละข่าวกัน เพียงแต่ว่าเกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้ๆกัน พวกมอร์แกนถึงดูวุ่นวาย เพราะเหมือนกับว่ามีรายงานสำคัญเข้ามาพร้อมๆกัน และเหตุการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นที่หลังสุด ก็คือข่าวเรื่องการลอบสังหารที่น่าจะเพิ่งถูกรายงานเข้ามา เป็นแบบรายงานด่วนที่ดูน่าสนใจ แต่ไม่ได้เป็นหัวข้อหลักในการนำเสนอ แสดงว่าหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ พาดหัวใหญ่จะต้องเป็นข่าวเรื่องการตาย พาดหัวรองก็คือผลการประชุมโลก และกรอบทั่วๆไปก็คือข่าวเรื่องการพยายามฆ่า และข่าวการตายที่ถูกพาดหัว อย่างไม่ต้องสงสัยเลย ผู้ที่ถูกรายงานว่าเสียชีวิต ก็คือซาโบ รองหัวหน้าคณะปฏิวัติ ซึ่งข่าวนี้ก็สร้างความตกใจ ตื่นตระหนกให้กับผู้คนที่เกี่ยวข้องกับเขา ถ้าเราลองดูจากระดับความเสียใจ และความตกตะลึงของผู้คน เราจะพบว่าทุกคนดูไม่อยากจะเชื่อ แล้วก็เสียใจมาก ดากอนนะครับ ถึงกับพูดว่าเขาต้องทำการตรวจสอบข่าวนี้เลย ว่าเป็นจริงหรือไม่ ส่วนทางด้านประชาชนที่คณะปฏิวัติเป็นผู้หนุนหลัง เมื่อทราบข่าวการตายของซาโบ ทุกคนก็เหมือนกับหัวใจสลาย ที่หนึ่งในความหวังของพวกเขาตายลงไป และถึงแม้นะครับว่าข่าวจะรายงานว่าซาโบ้ตายแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นแผนของพวกคณะปฏิวัติที่มีการปรับเปลี่ยนแผนการหน้างานหรือไม่ก็คงเป็นแผนการที่พวกเขาทำการตกลงกันไว้แล้วว่าถ้าก่อการไม่สำเร็จพวกเขาจะตายแต่ตายในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าสู้จนตัวตายนะครับแต่มันคือสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เหมือนกับว่าตัวเองตายเพื่อที่จะแอบทำอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้ ซึ่งตรงนี้ก็สอดคล้องกับคำพูดของซาโบตอนที่พวกเขาพูดกันตอนที่อยู่ใต้ดินว่าแผนการนี้จะต้องสำเร็จเท่านั้นถ้าไม่สำเร็จก็คือต้องตายแล้วภาพก็จะ close up ไปที่หน้าของแม่ทัพคณะปฏิวัติแต่ละคนที่ทำหน้าตาเหมือนกับว่าดูมีเลสไนและก็ดูเหมือนกับว่าเข้าใจกันซึ่งแผนการในการแกล้งตายนี้น่าจะรู้กันแค่เฉพาะพวกเขาทั้งสี่คนที่อาจจะมาปรับเปลี่ยนแผนกันหน้างาน ต่างจากแผนที่พูดคุยกันที่ฐานทัพคณะปฏิวัติในตอนแรกและการที่จะสร้างสถานการณ์ทำให้ดูเหมือนตายนี้ผมว่าไม่น่าจะเกินความสามารถของพวกเขาทั้งยังมีนักประดิษฐ์อย่างลินเบิร์กที่อาจจะมีสิ่งประดิษฐ์แปลกๆก็เป็นได้ ส่วนหนวดดำที่อ่านแค่รายงานข่าวในหนังสือพิมพ์ก็คงคิดว่าศพของซาโบอยู่กับพวกทหารเรือก็เลยตัดสินใจที่จะมาชิงศพของซาโบ ซึ่งการชิงพลังผลปีศาจนี้นะครับตอนนี้ก็ยังเป็นความลับมันอาจจะมีเงื่อนไขบางอย่างที่ต้องจัดการกับศพของผู้มีพลังผลปีศาจ หรือไม่นะครับคนที่ตายไปแล้วพลังผลปีศาจอาจจะยังไม่ไปเกิดในทันทีก็เป็นได้ส่วนพาดหัวรองก็คือเรื่องการยุบระบบเจ็ดเทพโจรสลัดซึ่งคนทั่วไปนะครับก็คงไม่ได้รับรู้อะไรว่าพวกเจ็ดเทพโจรสลัดบางคนไปแอบทำอะไรไว้บ้างแต่หนังสือพิมพ์ฉบับนี้น่าจะมีความพิเศษเพราะว่ามีข้อมูลลับในที่ประชุมที่วาโปรูเอามาขายให้กับมอร์แกน น่าจะเป็นเรื่องของราชาคอบบ้าและราชาลิคุที่โดนอะไรมาบ้างและสำหรับข่าวเรื่องการลอบสังหารอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับอาราบัสตาถ้าดูจากคำพูดของมอร์แกนข่าวลอบสังหารนี้นะครับเป็นข่าวที่ถูกแทรกเข้ามาเป็นรายงานด่วนที่น่าสนใจประกอบกับคำพูดของกราฟที่บอกว่าเกิดเหตุบางอย่างขึ้นที่เกี่ยวข้องกับอาราบัสตาเป็นไปได้นะครับรูปการของเหตุการณ์นี้อาณาจักรอาราบัสตาที่กำลังเดินทางกลับก็มีคนพยายามที่จะมาลอบสังหารราชาคอบบ้าหรือไม่ก็วีวีทหารเรือที่เป็นคนอารักขา เลยทุ่มกำลังทั้งหมดในการหยุดยั้งเหตุการณ์นี้และข่าวที่รัฐบาลโลกต้องการจะปกปิดและบิดเบือนผมคิดว่าก็คือข่าวการลอบสังหารนี่แหละเพราะการที่พยายามจะปกปิดหรือบิดเบือนเรื่องผลการประชุมการยุบระบบเจ็ดเทพไม่น่าเป็นไปได้เพราะว่านี่มันคือเรื่องใหญ่ที่คนทั่วไปยังไงก็ต้องรู้ หรือถ้าจะปกปิดเรื่องการตายของซาโบ ก็ไม่น่าจะทำได้เช่นกันเพราะในหนังสือพิมพ์ฉบับที่แล้วก็มีรายงานการปะทะกันระหว่างผู้บริหารคณะปฏิวัติกับสองพลเรือเอกไปแล้วถ้าจะต้องมีการสูญเสียฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง การถูกรายงานในข่าวก็เป็นเรื่องธรรมดาหรือถ้าจะมองว่าต้องการจะปกปิดการก่อการของคณะปฏิวัติที่ทำกับเผ่ามังกรฟ้าตรงนี้ก็มีทางเป็นไปได้นะครับแต่ผมก็ยังให้น้ำหนักน้อยกว่าเรื่องการลอบสังหารและใน part สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะขออนุญาตสรุปเนื้อหาในคลิปนี้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ข่าวที่เกิดขึ้นข่าวการตายก็คือข่าวซาโบ ข่าวลอบสังหารก็จะเกี่ยวข้องกับอาณาจักรอาราบาสตา ข่าววงในก็คือข่าวจากวาปูรูที่มาบอกว่าเจ็ดเทพโจรสลัดไปทำอะไรไว้บ้าง และข่าวที่รัฐบาลต้องการจะปกปิดหรือให้บิดเบือนก็คือข่าวเรื่องการลอบสังหาร และเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร ข่าวการตายของซาโบ ต่อให้ลูฟี่รู้นะครับ ตัวเขาก็คงไม่ได้ตกใจอะไร นั่นเป็นเพราะว่าลูฟี่มี Beagle Card ของซาโบอยู่ พอดูที่ Beagle Card แล้วรู้ว่าซาโบปลอดภัยดี ก็คงวางใจแล้วก็เดินทางต่อ แล้วก็ซาโบนะครับ อาจจะเคยกำชับอะไรกับลูฟี่ไว้บางอย่าง ว่าไม่ต้องมาช่วย นั่นก็ยิ่งทำให้ลูฟี่นะครับ ไม่มีเหตุผลให้ต้องไปช่วยซาโบเลย และอีกสาเหตุหนึ่งก็คือตามเส้นทางเรื่องของลูฟี่นะครับ ตัวเขาต้องการสมบัติลับวันพีชไม่ได้ต้องการที่จะไปสู้กับรัฐบาลโลกแบบคณะปฏิวัติ คือถ้าลูฟี่จะต้องไปเกี่ยวพันกับรัฐบาลโลก จะต้องมีเหตุผลให้เข้าไปพัวพันด้วยเท่านั้นแบบเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งเหตุผลที่ลูฟี่จะไป ผมคิดว่าคือวีวีไม่ใช่ซาโบครับ แล้วการที่วันพีชกำลังจะเข้าสู่ช่วงสุดท้าย ก็ยังมีเกาะปริศนาที่ลูฟี่ยังไม่ได้ไป ไม่ว่าจะเป็นเกาะเอลบัฟ เกาะโลกสตาร์ เกาะสุดท้ายที่แท้จริงที่ไม่เคยมีใครไปถึง ซึ่งโรเจอร์นะครับก็เคยเดินทางไปถึงแล้วเมื่อ สามสิบเก้า ปีก่อน แล้วก็พบว่าสุดเส้นทางเนี่ยมันยังมีเกาะเหลืออยู่อีกเกาะหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือเกาะราฟเทล และโรเจอร์เนี่ยก็ต้องใช้เวลากว่า สิบสาม ปี ถึงจะแกะรอยได้ว่าต้องใช้เส้นทางตามรถโพเนกีฟ และการที่หลังจบศึกภาควาโนะจะให้ลูฟี่ไปตะลุมบอลศึกใหญ่ที่มีทั้งรัฐบาลโลกหนวดดำคณะปฏิวัติเลยในทันที โดยที่ยังเหลือเกาะที่ไม่ได้ไปอยู่ ผมคิดว่ามันก็ดูแปลกๆ ต่างจากสไตล์การเดินเรื่องเดิมของวันพีชที่มีมาตลอด เพราะว่าหลังจากเหตุการณ์ซีเรียสซีเรียสอาจารย์โอดะมักจะคั่นด้วยเนื้อหาที่ไม่หนักหนามาก มีการเฉลยเนื้อเรื่องออกมานิดๆหน่อยๆให้คนอ่านได้ตื่นเต้นอยากรู้ และคลายความสงสัย เอาละครับ และคลิปนี้ก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ก็ต้องยอมรับเลยนะครับ ว่าเป็นประเด็นที่ทำการวิเคราะห์ยากมาก เพราะว่าข้อมูลที่ปรากฏอยู่ในเนื้อเรื่องเนี่ยน้อยมากเลย และผมคิดว่านี่เป็นการผูกปมที่จะนำไปสู่บทสุดท้ายที่อาจารย์โอดะเตรียมไว้ ซึ่งก็ไม่รู้จริงๆว่าอาจารย์โอดะจะให้เรื่องดำเนินไปในทิศทางไหน ให้การต่อสู้ในศึกสุดท้ายเป็นการต่อสู้แบบไหน แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมรู้แน่ๆก็คือสมบัติลับวันพีชเป็นสิ่งที่อาจารย์โอดะวางไว้แล้วตั้งแต่ต้นว่าจะให้เป็นอะไร และสิ่งนี้ก็ไม่เปลี่ยนแปลงมาตลอดตั้งแต่แรกที่เรื่องนี้ดำเนินมา ส่วนเพื่อนๆคิดเห็นกันว่ายังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันที่ด้านล่างนี้ได้นะครับ ก็ถือซะว่ามาช่วยกันคิดสนุกดี แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วก็ก่อนจากกันเหมือนเช่นเคยจะเป็นช่วงคลิปแนะนำซีรีส์ไขปริศนาสมบัติลับวันพีชซีรีส์ที่จะพาเพื่อนๆไปไขปริศนาเนื้อเรื่องหลักในวันพีชจนถึงคลิปสุดท้ายวันพีชคืออะไร ถ้าใครสนใจผมก็ใส่ลิงก์ไว้ที่ด้านล่าง description นี้แล้วนะครับ แล้วก็ในคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ด้วย แล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากที่อยู่ฟังจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ